เฮ้ย อะไรกันเป็นฟองเป็นฟองอยู่ อยู่กลางเบ็ดผมตรงนี้หาเบ็ดผมหายไปไหนอ่ะ อ้าว เบ็ดหายด้วยเดี๋ยวก็ไม่รู้ฟองอะไรขึ้นมา อ๋อนี่ครับเจอกันเบ็ดเลยอ่ะ ปลาแน่นอนเด็กเดียว อืมอืม ได้ได้ โอเคครับไป เดินทางไป ตรงเบ็ดกันนะ ตรงเบ็ด <laughs> วันนี้ก้นตอกตังวันนะครับเพิ่งหยุดไปแดกเมื่อกี้นะ พอก้นหยุดตอกผมก็มา ปักเบ็ดเลยนี่แหละ <laughs> ต่อคืนไม่รู้ว่าจะตอกไหม เริ่มตรงกันเลยนะ เบ็ดก็ไม่ก่อยแน่ใจนะครับว่าถึงสี่สิบกันไหมนะ เพราะว่าได้ควันก็นักไปมั่งเบ็ดหายไปมั่ง ก็เลื่อไม่รู้ถึงสี่สิบกันไหมนะครับ <laughs> ตรงห่างๆนิดนะ เบ็ดเบ็ดไม่กี่กันนะครับเดินไกลได้ โอเค สปาบไม้ถ้วยนะครับน่ามาตกปลาด้วยนะจะปรับไม้ไปเป็นนี่ เดี๋ยววันนี้ก้นไม่ก่อยตอกนะครับก่อยมาลองเอาเบ็ดมาตีดูนะ ก็ตอนนี้จะมืดแล้วนะ เก็บปักทางนี้นะครับ หญ้าเยอะ โอเคนะครับผมก็ได้ปักเบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ กันนี้หมดเหยื่อแล้วนะครับ แหมนะ เพิ่งปักเบ็ดเสร็จเด็กเดียวนะครับหมดเหยื่อไปแล้ว ไวกาด มากินตอนไหนเลย หึ ได้นะครับนุ่ง น่าว่าไปกินเหยื่อกันนู่นนะครับแล้วก็มาติดเบ็ดกันนี่ กันโกงอยู่ด้วย อู้ปลาจอนสวยๆครับ อืม มาแล้วครับผมหนึ่งตัว ปลาจอน ใส่สวยๆเลยครับผม นี่ ปลากินวันเย็นด้วยนะครับ ปักเบ็ดเสร็จก็ได้ปลาเลยนะ จัดเด็ดลาวันนี้ได้ <laughs> หนึ่งตัวแล้วครับผม ปลาจอนสวยๆนะ มีปลาติดเบ็ดเลยไหม ก็เกี่ยวเหยื่อ แล้วก็ปักเบ็ดไว้ที่เดิม นี่นี่โดนหลาครับผม กันนี่ตัวเล็ก จะรุดเลย เอาใจตุ้งก่อนเลยนะมันจะรุดเลยนะครับ ได้ตัวเล็กนะครับกันนี่ ปลาเกือบรุดไปเลย โอ้ป้านหลาแล้วก็ปักเบ็ดเจ็ดได้มาสองตัวแล้วนะ อืมโดดเลย ปลาจอนแน่นอน อุ้ยน้ำกระจาย นี่ ได้แล้วครับผม อีกหนึ่งตัว โอ้ สวยๆครับผมปลาพี่มาก ตัวที่สามแล้วนะ โอ้ได้แล้วครับ ตัวตีสี่ ลูกปลาจอนั้นนี่ ลูกเขียดยังอยู่เลยนะ ตายแล้วแต่ว่า นี่ โอ้อย่าดินอย่าดินโอ้ลุด ลุดแล้วลุดแล้ว นี่ ตัวเล็กแต่ว่าพี่นะครับปลา ปลาดูน้ำลากนะครับ มันก็จะปีแบบนี้แหละ กี่ตัวเลยอ่ะสามหรือสี่ สี่ตัว โอเคนะครับกระดูเบ็ดมัดตุกกันแล้วนะ นี่ได้ปลามาสี่ตัวนะครับตอนเย็นนี่ เป็นปลาจอนทั้งหมดเลยนะ ก็กดมาดูกันตอนกลางคืนแล้วนะครับว่าจะได้ปลากี่ตัวแล้วนะ ก็ได้เวลามาดูเบ็ดตอนกลางคืนแล้วนะครับ กันนี้ยังมีเยื่ออยู่ อ่ากันตรงนี้นะครับ โดนแล้ว ผมเห็นแล้วเบ็ดโยกอยู่ นี่ โอ้ น่าจะเป็นปลาจอนเติบ อ่ะใจได้นะครับไม่เล็กไม่เล็กตัวนี้ กันเบ็ดกองพุ่มเป็นกันเบ็ดนวลๆนะครับ เวลาปลาป้าไปแล้วมันจะให้ตัวได้นะ โอ้โดดโดดโดด เอาขึ้นก่อนนะ นี่ ตัวแค่ได้แล้วนะครับตัวนี้ ไม่เล็ก จะรุดแล้วนะครับติดอยู่นิดเดียวเลย โอเคเดี๋ยวปลาใส่ตุ้งก่อนนะ ได้แล้วหนึ่งตัวนะ คิดว่าจะเฮวแล้วนะครับคืนนี้ ขอเบ็ดของผมส่วนมากจะมีเหยื่อนะตอนกลางคืน ไม่มีปลามากินเหยื่อเลย อ่าได้แล้วครับนี่ เล่นอยู่แต่เกี้ยวนี่หัวไม่มีปลามากินเหยื่อกันนี่ติดเลย <laughs> เล่นมาดันคาดกำนะ โอ้ใส่ช่วยกับผม ไม่เบื่อกันเบ็ดพุ่มนวลนะ ไม่ลุดแน่นอน ปลาไม่มากเลยนะครับทีนี้ ติดห่างๆจัง กันนี้ไส้ตึง ปาไปปัญญาเสียแล้ว ไม่อยู่แน่นอน รุดแล้วนะครับ ไม่ได้ โอ้กันตรงเดได้แล้ว ไปจนตัวเล็ก ก็โอเคนะครับมาดูปลากันนะที่ได้คลิปนี้ ก็ได้สี่ตัวลาวนะครับตาวกับเล็กตอนเย็นเลยนะ สี่ตัวตาวเดิม ตัวใหญ่มั่งตัวเล็กมั่งเนาะปนปนกันมา เอา ปลากาโปรเคียด <laughs> ใส่ช่วยกับผม ปุ่งเติบเลย ตัวนี้อีกหนึ่งตัวนะ ได้สี่ตัวนะครับ ก็โอเคนะครับผม คอยไปดูกันตอนเช้าแล้วนะ ผมขี่การเดินไปดูแหละ เพราะว่าได้หน่อย ก็ได้เวลาไปเก็บเบ็ดแล้วนะครับพอใช้เสือค้นไปด้วยนะเพราะว่าตอนเช้านี้ก้นขึ้นขี้มาแล้วนะครับ หนู ขึ้นดำปีมาแล้ว ใส่เสื้อค้นไปด้วยนะเดี๋ยวอีเปียกเลยนะครับ ไปครับเดินทางไปเก็บเบ็ดกันเลยว่านะ โอ้ น้ำมากว่าแหลกตอนเย็นนะครับ ตอนแรกดินตรงนั้นรอนะวันนี้ จมไปแล้วครับผม ไอ้ยะ จมเม็ดนะครับ ฝนตกวันสองวันนะ น้ำได้ตักเล่แล้วนะครับ <laughs> ก็มาตึงเบ็ดแล้วนะครับ กันเล็กเห็นปลาแล้วนะครับ ได้ โอ้ ตายแล้ว อ่ะป้านลาวครับผม มาตึงกันเล็กก็ได้ปลาเลย มันกลืนตาเบ็ดไป ไปแล้วหนึ่งตัว กันตรงนั้นไส้ตึงๆอยู่นะครับ น่าจะได้ผมว่า แต่ว่ามันเองเด้ โอเคครับได้ <laughs> ตัวเล็กตัวเล็ก ตัวเล็กก็ให้มันได้นี่นะ ตัวที่สองแล้วนะครับ ผมคิดว่าได้ตัวใหญ่แต่เดี๋ยวเห็นไส้ตึงๆยกขึ้นมาตัวตาแตด ยังมีเนื้ออยู่ วันนี้คนตอกหัวเช้าเลย เฮ้ย อะไรกันเป็นฟองเป็นฟองอยู่ อยู่กลางเบ็ดผมตรงนี้หาเบ็ดผมหายไปไหนอ่ะ อ้าว ไม่ได้ด้วยเดี๋ยวก็ไม่รู้ฟองอะไรขึ้นมา อ๋อนี่ครับเจอกันเบ็ดเลยอ่ะ ปลาแน่นอนเด็กเดียว อืมอืม ได้ได้ โอ้โห ใส่ช่วยใส่ช่วยกับผม นี่ ว่าเลียวเห็นฟองแต่ว่าไม่เห็นกันเบ็ด ติดปลาอยู่นะ ก็เกือบจะรุดแล้วนะครับ เอาใส่ตุ้งก่อน ป่าไปปัญญายุ่มย่ำมัด โอ้ คนมานักเลยเนาะ ตายตายตาย เบ็ดอย่างไรกันเลย โอ้ได้ครับ นี่ ได้ละ ตัวที่สี่แล้วนะ ได้สี่ตัว โอ้ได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 ้ อืออือ โอ้ยเติบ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 กับเติบ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ มันจะรุดเหรอ เอาใจตุ้งก่อนเอาตุ้งก่อน มันเกือบจะรุดเลยตัวนี้ ตัวใหญ่มากครับผม นี่ ตัวที่ห้า สี่ห้าตัวเลย โอเคนะครับตอนนี้ก็มาตึงบ้านแล้วนะ ก็มาดูผลงานนะครับว่าได้กี่ตัวนะตอนเช้า ตอนเช้าได้ตัวสวยๆนะครับ หนึ่งสองสามสี่ ห้า ได้ห้าตัวนะครับ ตายไปสามเป็นสอง เอาปลามาขังก่อนนะครับ อืมปลาตายลงไปกัน อันนี้ปลานะครับที่ผมตรงแบตได้นะครับทั้งหมดเลยนะ เดี๋ยวเตะให้ดูนะครับ ตัวนี้ตายไหมวะ น่าจะตายนะครับ ตัวนี้ตายออกก่อนเลย อ่า ตัวนี้นะครับปลาทั้งหมดนะที่ผมตรงเบ็ดได้นะครับ สิบกว่าตัวนะครับ